สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอการสอนสนุกๆกับคุณครูเบนอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญในเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ เอ๊ะเด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่าวันสำคัญในเดือนกุมภาพันธ์มีวันอะไรบ้าง คุณครูเบนใบ้ให้ค่ะ วันสำคัญวันนี้เป็นวันที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาค่ะ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันมาฆบูชานั่นเองค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเบนนะคะ วันมาฆบูชา เก่งมากค่ะ เราไปทำความรู้จักกับวันมาฆบูชากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังจากที่ตรัสรู้มาแล้วนานกว่าเก้าเดือน ซึ่งหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมต่อพระสงฆ์กล่าวถึงการทำความดี ละเว้นความชั่ว และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ นอกจากนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้นถึงสี่เหตุการณ์ทีเดียวค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือ ในวันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ หรือเป็นวันที่พระจันทร์โคจรมาพบกับดาวที่มีชื่อว่ามาฆะนั่นเองค่ะ เหตุการณ์มหัศจรรย์เหตุการณ์ที่สองก็คือ พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน โดยมาเพื่อสักการะหรือกราบไหว้พระพุทธเจ้าค่ะ เหตุการณ์มหัศจรรย์เหตุการณ์ที่สาม พระสงฆ์ทั้งหมดที่มาเป็นพระอรหันต์หรือผู้ได้อภิญญาหก พูดง่ายๆก็คือ พระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป บรรลุจากการปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าค่ะ และอีกหนึ่งเหตุการณ์มหัศจรรย์นั่นก็คือเหตุการณ์ที่สี่ พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี้เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นั่นเองค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งสี่เหตุการณ์นี้ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ วันจาตุรงคสันนิบาต เก่งมากค่ะ ซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตมีความหมายตามการแยกศัพท์ดังนี้ค่ะ จาตุ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าประชุม ดังนั้น จาตุรงคสันนิบาตจึงแปลว่า การประชุมด้วยองค์ทั้งสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักการปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี หรือชาวพุทธที่ดีในวันมาฆบูชากันดีกว่าค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชาแบ่งออกเป็นสี่ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ทำบุญตักบาตร การทำบุญตักบาตรหมายถึงการถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณร เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติ เพราะเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนและเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนต่างๆค่ะ สอง การรักษาศีล ซึ่งศีลที่เป็นหลักธรรมและคุณธรรมพื้นฐานมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันค่ะ นั่นคือ การละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การละเว้นจากการลักทรัพย์ การละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การละเว้นจากการพูดเท็จ และการละเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาค่ะ สาม การฟังธรรม หรือการฟังเทศน์ การฟังธรรมหรือการฟังเทศน์ เป็นการรับฟังหลักธรรมคำสอน โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ถ่ายทอด โดยชาวพุทธเชื่อว่า การฟังธรรมหรือการฟังเทศน์จะช่วยให้เราเข้าใจหลักความจริงของชีวิต และข้อความรู้ต่างๆจากการฟังธรรมและฟังเทศน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ในการแก้ไขความทุกข์ใจให้หมดไปได้ค่ะ สี่ การเวียนเทียน การเวียนเทียนคือการเดินเวียนรอบปูชนียสถาน เช่น โบสถ์ วิหาร หรือพระพุทธรูป เพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยในวันสำคัญต่างๆ โดยใช้ธูปเทียนและดอกไม้เป็นเครื่องสักการบูชา ถือไว้ในมือ แล้วเดินเวียนสามรอบ โดยขณะที่ทำการเวียนเทียน ให้ตั้งจิตให้สงบ พร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ ด้วยบทสวดอิติปิโสค่ะ
และนี่ก็คือข้อความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชาค่ะ เด็กๆ คะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงน่าเป็นกังวลอยู่นะคะ การที่จะออกไปเวียนเทียนข้างนอกนั้น อาจจะเสี่ยงต่อการรับและสัมผัสเชื้อค่ะ คุณครูจึงมี คิว อาร์ Code การร่วมเวียนเทียนออนไลน์มาฝากเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ร่วมเวียนเทียนออนไลน์ได้เลยค่ะ เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มากๆเลยค่ะ คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ